สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงปฏิบัติพระราชภารกิจมากมายทางด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพ และความเป็นอยู่ของราษฎรผู้ยากไร้ มาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน พระองค์ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงเยี่ยมราษฎรในชนบททุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนั้น ทรงเห็นสภาพชีวิตความเป็นอยู่อย่างขัดสนของราษฎรจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวนาชาวไร่ที่ทำการเกษตรได้ผลผลิตไม่เพียงพอเลี้ยงครอบครัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงส่งเสริมให้ทำงานด้านศิลปาชีพเป็นรายได้เสริม ควบคู่กับการทำเกษตรกรรมที่เป็นอาชีพหลักเพื่อเพิ่มพูนรายได้ จากน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อราษฎรเหล่านั้น ในพื้นที่ที่พระองค์ทรงพระดำเนินไปนั้น ณ บัดนี้ได้กลายเป็นที่เกิดของโครงการตามพระราชดำริกว่า เก้าร้อย โครงการในหลายพื้นที่ และมีทั้งหลากหลายสาขาอาชีพ ที่ล้วนสร้างประโยชน์ให้แก่ราษฎรอย่างยั่งยืนและถาวร โดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพอยู่ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งการดำเนินงานของแต่ละแห่งจะจัดเป็นกลุ่มต่างๆตามความเหมาะสมของท้องถิ่นแต่ละภาค เช่น ศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ตำ ตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง มีแผนกเครื่องปั้นดินเผา จุดเด่นของที่นี่ คือนอกจากมีสมาชิกในกลุ่มมากที่สุด ยังมีผลิตภัณฑ์หลากหลายออกจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ แจกันทรงสูง อ่างบัว และผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้าน ที่เน้นลวดลายเอกลักษณ์ภาคเหนือ ทั้งนี้จากเดิมนั้นราษฎรไม่มีทักษะความรู้ใดๆ แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ส่งครูไปฝึกอบรม จนสามารถผลิตชิ้นงานรูปแบบต่างๆได้ นอกจากนี้พระองค์ไม่เพียงจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม และทอดพระเนตรผลงานเท่านั้น ยังพระราชทานคำแนะนำ ซึ่งนับเป็นขวัญกำลังใจแก่เหล่าสมาชิกศิลปาชีพยิ่งนัก ส่วนภาคใต้ได้แก่ ศูนย์ศิลปาชีพในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านรอตันบาตู ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส เป็นอีกแห่งที่เกิดขึ้นจากที่พระองค์ทรงมีความห่วงใยชีวิตของราษฎร อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ซึ่งศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้ สมาชิกได้รับพัฒนาศักยภาพการทำเซรามิก จนมีความรู้ความสามารถผลิตชิ้นงานรูปแบบต่างๆ ที่มีคุณภาพและสวยงามได้มากเพียงพอออกจำหน่าย และเป็นที่ต้องการของผู้ซื้อมาโดยตลอด
ที่พระองค์ท่านได้เมตตา ได้พระกรุณาให้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ ให้อาชีพที่ว่ามั่นคงขอให้สมเด็จพระราชินีและในหลวงก็จงทรงพระเจริญอายุยิ่งยืนนานได้เป็นมิ่งขวัญชีวิตของพวก ที่ลำบากยากจนได้มาอาศัยพระบารมีพระองค์ท่านอยากให้พระท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองจะได้เป็นมิ่งขวัญของประชาชน
และการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ตำบลเจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ประเภทผลิตภัณฑ์ของศูนย์นี้ มีทั้งภาชนะที่ใช้ในครัวเรือน จนถึงของใช้ตกแต่งของที่ระลึก ผลงานที่โดดเด่นของสมาชิก คือเขียนรูปลงบนภาชนะตามที่ลูกค้าสั่งได้ เช่น เขียนรูปผู้ซื้อลงบนผลิตภัณฑ์ได้อย่างสวยงาม ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ทำยอดจำหน่ายสูงคือชุดกาแฟเซรามิก โครงการตามพระราชดำริต่างๆในพระองค์นั้น ได้สะท้อนถึงความรักความห่วงใยที่ทรงมีต่อราษฎรเสมอมา โดยสายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณ นำมาซึ่งความสำเร็จและสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรได้อย่างมั่นคง ราษฎรทุกหมู่เหล่าต่างตระหนักและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ภูมิใจแล้วครับ ที่เพิ่นมาที่เพิ่นมาสร้างศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ พวก ชาวบ้านก็มีงานทำครับ กับครอบครัวก็มีอยู่มีกินอยู่ดีกินดีครับขอให้พระองค์ท่านนี้ทรงพระเจริญ พระรานามัยแข็งแรงยิ่งยืนนานครับเป็น ร่มโพธิ์ร่มไทรของชาวไทยครับ
จากผลสำเร็จของโครงการตามพระราชดำริถึงวันนี้ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนชีวิตด้านการพัฒนาอาชีพตามพระราชประสงค์ให้แก่ผู้ยากไร้ให้ดีขึ้นเท่านั้น ยังได้ขยายโอกาสไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง และสามารถช่วยให้ราษฎรไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐาน อพยพไปทำงานต่างถิ่นเหมือนเช่นในอดีต